สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อีหล่าสิพามาเฮ็ดเมนูหยังน้อ มาเบิ่งกันจ้า มื้อนี้อีหล่าสิพามาเฮ็ดเมนูพล่าสุก หมูสันคอ หมูสันคออีหล่าก็ได้รวนใส่น้ำปลาแดกต้มหอมๆไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้าเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมาเบิ่งวิธีการปรุงกันเนาะจ้าเนาะ มายั่วๆจ้า มาจ้า บัดนี้อีหล่าสิพามาเฮ็ดพล่าหมูสันคอสุก แบบแซ่บๆนัวๆจ้า อีหล่าสิใส่พริกป่นลงไปตามใจชอบเฮาเนาะจ้า มักเผ็ดหน่อยเผ็ดหลายใส่ลงไปจ้ะ ข้าวคั่วตำเองจ้ะ หอมหุยๆอยู่จ้ะพี่น้องจ้า อูมามิจักหน่อยหนึ่งจ้ะ ใส่หลายพี่น้องก็สิตื่นเร็วนะคะ ใส่หน่อยๆ น้ำปลาแดกอีหล่าก็ได้รวนไปกับหมูหลายเติบแล้วจ้ะเนาะ อีหล่าใส่ลงไปจักหน่อยหนึ่งจ้ะ พอเป็นกลิ่นใหม่เนาะจ้ะเนาะ ผสมให้มันเข้ากันจ้ะพี่น้อง สีอาจสิบ่จูดจาดปานใดเด้อพี่น้องเด้อ เป็นพริกขั่วเองตำเองจ้ะ หอม บัดนี้อีหล่าก็สิซิมเบิ่งรสทั่วไปเนาะจ้ะเนาะ บีบบักนาวจ้ะ ตัดจวดลงไปจ้ะ บีบบักนาวตัดลงไปจ้ะ อีหล่าสิใส่ส้มตามใจชอบอีหล่าเนาะ มักรสไผรสมันเนาะจ้ะเนาะ มักรสใดก็ใส่จ้ะ มักเผ็ด มักเค็ม มักส้มก็ใส่ ขั้นตอนสุดท้ายบัดนี้อีหล่าสิใส่พริกกะเหรี่ยงหรือพริกเขียวหั่น เพิ่มความเผ็ดเนาะจ้ะเนาะ ต้นหอมซอย ใบสะระแหน่ ลงไปเบิดเลยจ้ะ ภาพอาจสิบ่ชัดจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ไฟบ่สว่างปานใดมื้อนี้ หลอดไฟบ่ดีจ้ะ ผสมให้มันเข้ากัน จ้า บัดเฮามาเบิ่งกันจ้า มากินนำกันจ้า พาขอมากินนำกันเนาะจ้าเนาะ มาจ้า บัดมาเบิ่งผักเครื่องเคียงนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ผักอีหล่าสิได้ผักตามฤดูกาลเฮาแหละจ้า ก็มีบักแตงกวา แตงล้านนี่ บักเขือเปราะ ถั่วฝักยาว หัวหอม บักพริกกะเหรี่ยง พริกเขียวบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ จวดจาดจ้ะ ลูกโดดจ้ะ โดดดงๆจ้ะ มาแซ่บๆนัวๆกันเด้อพี่น้องเอ้ย พาของเขามากินนำกันเด้อจ้าเด้อ พล่าหมูสันคอ พล่าแบบสุกเนาะจ้ะเนาะ กินอย่างปลอดภัย อีกจักคาบหนึ่งแน่พี่น้อง อดเอา อยากปานใดก็อดเอา มาจ้า บัดนี้มาแซ่บนำกันจ้า สีบ่ฉูดฉาดจูดจาดนะจ้า แต่ก็แซ่บเผ็ดถึงใจ พริกขั่วเองตำเอง หอมเตะดังแมบๆอีหล่าเนาะจ้าเนาะ มาจ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อีหล่าแหน่เด้อจ้า อีหล่าเส้นทางยาวไกล มาขอกำลังแรงใจจากพี่จากน้องนะจ้าเนาะ มาจ้า ของกินดีมีหน่อยจนใจผู้สิแบ่งพี่น้องเอ้ย อีหล่าก็สิปิดกล้องหนีพี่น้องคือเก่า มุกเดิมๆของมันเนาะพี่น้องเนาะ เมืองมันสิปิดหนีแล้วพี่น้อง จั่งใดก็ฝากคลิปนี้ไว้เด้อพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า